สัปดาห์นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องรองเท้าวิ่งรุ่นท็อปจากค่าย Saucony ที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอย อยู่ในกล่องลังไม้ใบนี้ พร้อมอุปกรณ์ตัวช่วยที่เราจะนำมางัดพลังและทุบสถิติไปด้วยกันกับ SauconyEndorphin Elite ยา ก็ได้รับชมตัวอย่างกันไปแล้วนะครับกับ SauconyEndorphin Elite รองเท้าวิ่งรุ่นท็อปจากค่าย Saucony ที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันมานะครับและในครั้งนี้เนี่ยผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับและรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทาง SauconyThailand ได้ส่งรองเท้าวิ่งรุ่นนี้มาให้ผมแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง SauconyThailand มาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ และคลิปวิดีโอนี้นะครับจะถูกเผยแพร่ไปพร้อมกับอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวชมคลิปวิดีโอของผมจบแล้วอย่าลืมชมคลิปวิดีโอของอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นด้วยนะครับว่าจะมีลีลาการแกะกล่องกันยังไงนะครับก็จริงๆจะเรียกว่าแกะกล่องก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ค้อนตัวนี้นะครับที่เป็นด้ามสีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้นะครับนี่มีแฮชแท็กด้วยนะครับว่า TakeCourage นะครับก็คือกล้าหน่อยนะครับรวบรวมความกล้าในการงัดแงะแกะกล่องใบนี้นะครับซึ่งตัวกล่องของ SauconyEndorphin Elite คู่นี้นะครับก็นี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าให้ดู นี่แบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเขาเขียนนะครับแปลเป็นไทยนะเอาคร่าวๆนะก็แปลว่าคำเตือน วัตถุที่อยู่ภายในเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกระฉูดนี่อะไรประมาณนี้นะครับแปลให้ดูดุดันนิดนึงนะฮะแล้วก็ นี่บนกล่องนะครับนี่ยังเขียนไว้เลยนะครับว่า unlock your next พี อาร์ ก็คือประมาณว่าไป ปลดล็อกสถิติของตัวเองได้แล้วนะครับซึ่งผมก็ค้างมานานแล้วนะครับแน่นอนครับในปีนี้เนี่ยผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าผมจะทำลายสถิติในการวิ่งทุกระยะนะครับและแน่นอนจะต้องมีรองเท้าวิ่งอย่าง SauconyEndorphin Elite นะครับที่จะมาเป็นตัวช่วยในการทำลายสถิติให้สำหรับผมด้วยนะครับอ่าแล้วก็มาดูด้านข้างนะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้สวยงามนะครับอืม และตอนนี้เราก็ได้เวลาที่เราจะมางัดแงะแกะกล่องรองเท้าวิ่งคู่นี้กันแล้วนะครับอ่าพร้อมกันหรือยังนี่เดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัวค้อนตัวนี้นะครับนี่งัดด้านนี้นะอ่ะงัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอ้ตื่นเต้น เอ้ยโอ้โหเสียงดังป๊อกเลย <laughs> นี่โอ้โห โอ้ย นี่เปิดฝาแล้วนะครับอ่าวางแบบนี้ก่อนเลยนะโอ้ยตื่นเต้น โอ้ตื่นเต้นนี่นี่อ๋อเขามีการ์ดมาให้ด้วยนะครับนี่โอ้มีชื่อผมด้วย โอ้เท่มากๆเลยอ่าข้างหลังอ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นวิธีการแกะกล่องตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเออให้โยนค้อนไปเลย <laughs> นะโยนค้อนทิ้งไปเลย <laughs> นะครับก็โอเคเดี๋ยวไว้นี้ก่อนนะแล้วก็มาดูข้างในกัน นี่คือกล่องนะครับกล่องของเอ่อ Saucony Endorphin Elite นะครับนี่แบบนี้สะท้อนแสงแบบนี้สวยงามมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรา เอากล่อง ออกมาก่อนดีกว่า นี่เป็นแบบนี้อ่าเห็นชัดๆเลย สวยมากๆเลยนะตัวกล่องนะครับโอ้โหเนี่ยดู รอบๆตัวกล่องกันก่อนนะครับโอ้ ชอบมากเลยแบบกล่องที่แบบดูเรียบง่ายแบบนี้นะครับใช้เทคนิคการ spot ยู วี นะครับให้แบบมันแววๆขึ้นมานะครับครั้งนี้ผมเลือก ไซส์ เก้า ยู เอส นะครับก็เท่ากับเอ่อ Saucony Endorphin Pro Plus นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันจะมีความกระชับนะครับก็ต้องใส่แบบกระชับไปเลยนะก็คราวนี้ก็ได้เวลาในการแกะกล่องรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับดูรูปร่างหน้าตาของ Saucony Endorphin Elite กันแบบชัดๆกันเลยครับเอาพร้อม หนึ่ง สอง สามแกะกล่องนี่แล้วก็เปิดออกมาโอ้โห นี่เห็นตัวจริงครั้งแรกอ๋อ โอ้ยสวยสวยสวย นี่นี่เอามาให้ดูกันเลย โอ้ยมันสะท้อนแสงด้วยอ่ะโอ้โห โอ้ยของจริงสวยมากๆเลยนะครับโอ้โห โอ้สุดยอด <laughs> ตื่นเต้น และนี่ก็คือ Saucony Endorphin Elite รองเท้าวิ่งรุ่นท็อปจากค่าย Saucony มาพร้อมกับสีสันสดใสเลยนะครับเป็นสีเขียวนีออนนะครับแล้วก็ถ้าดูใกล้ๆนะมันจะแบบ แวววาวนะครับเหมือนเลื่อมมุกไว้อะไรประมาณนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับคราวนี้เรามาดูกันแบบรอบทิศทางกันนะครับว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอ่าเริ่มต้นจากข้างเท้าด้านนอกครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลังครับโอ้มีโลโก้ด้วยนะอ่ามาดูด้านบนกันบ้าง แล้วก็ในส่วนของพื้นเอาโซนะครับโอ้โหเอาโซมาแบบดุดันเลยนะครับอือหือ พอเรามาดูใกล้ๆแบบนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับตอนที่ผมได้เห็นภาพหลุดของรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ย ผมแทบจะไม่เชื่อเลยนะครับว่าเฮ้ยนี่คือของจริงนะเพราะว่าถ้าดูในเรื่องของดีไซน์แล้วเนี่ยแทบจะฉีกแนวออกมาจากตระกูล Endorphin ด้วยกันเลยนะครับก็แต่พอ ภาพหลุดในวันนั้นนะครับ มาเป็นของจริงที่อยู่ในมือผมในวันนี้เนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะผมยอมรับว่า Saucony นี่เขามีความกล้ามากๆเลยนะครับในการที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เราได้เห็นรองเท้าวิ่งคู่นี้กันนะครับแบบโอ้โหเป็นบุญตามากๆเลยนะได้จับได้สัมผัสแบบนี้นะครับโอ้โหของจริงแล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันนะครับว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ Saucony Endorphin Elite มีน้ำหนักเพียง สองร้อยสี่ กรัม มาพร้อมกับ drop แปด โดยมีความสูงของส้นเท้า สามสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตร และความสูงของหน้าเท้า สามสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ในส่วนของ upper ประกอบด้วยผ้าตาข่ายและผ้าถักที่มีความบางเบา มีความทนทาน ให้ความกระชับ และระบายอากาศได้ดี รองเท้าวิ่งคู่นี้จะมีการบุนวมตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งมีความหนานุ่มใช้ได้เลยนะครับ และในส่วนของโครง heel counter นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ก็สามารถบีบได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งวัสดุตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายกับผ้าถักนะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีแถบตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่จะมาประคองอีกชั้นหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ แล้วก็มีการเจาะช่องระบายอากาศตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ side wing นะครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการกระชับในส่วนของหลังเท้านะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของเชือกรองเท้ากันต่อเลยนะครับ โอ้โห เชือกรองเท้าให้มาแบบยาวใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลายเชือกรองเท้าเนี่ยฮะ มีลายแบบนี้ด้วยนะ โอ้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นนะครับ เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วมาดูส่วนข้างในกันนะครับ ก็คือแผ่น insole นะครับ ก็จะพิมพ์ลายคล้ายกับรองเท้า Endorphin ทั่วไปเลยนะครับ มาพร้อมกับสีเขียวสะท้อนแสงนะครับ ด้านในรู้สึกว่าจะติดกาวเอาไว้นะครับ Midsole เป็น super foam ที่มีชื่อว่า PWRRUN HG ที่ให้ความรู้สึกสัมผัสทั้งความนุ่มและความแน่นผสมกัน ตอนนี้ผมลองบีบในส่วนของโฟม midsole นะครับ ตั้งแต่หน้าเท้าจนไปถึงตรงส้นเท้าเลยนะครับ ซึ่งโฟม midsole เนี่ยฮะจะมีสองชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นบนจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นแบบสีนวลๆแบบนี้นะอ่ะลองบีบชั้นบนดูบ้างนะครับ ก็ มีความใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมีความนุ่ม มีความแน่นผสมกันนะครับ พอลองเอานิ้วกดลงไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าโฟมมีการยุบตัวแล้วก็คืนตัวได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ และ outsole ประกอบด้วยยางที่มีชื่อว่า เอ็กซ์ ที เก้าร้อย เฉพาะบริเวณหน้าเท้าและบริเวณส้นเท้าด้านนอกเท่านั้น ตอนนี้ผมลองเอามือลูบในส่วนของ outsole นะครับ ก็อาจจะไม่ถึงกับดูดติดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมี texture ที่มันเป็นลักษณะเป็นเส้นๆลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ความหนาของ แผ่นเอาโซตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้หนามากนะครับ ประมาณไม่เกิน สองมิลลิเมตรนะครับ แต่ในเรื่องของความทนทานเนี่ยเท่าที่ผมเคยใช้รองเท้าวิ่งจากค่าย Saucony มานะครับ เรื่องของความทนทานไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ทนทานเป็นเยี่ยมนะครับ ส่วนเรื่องของการยึดเกาะเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในการทดสอบวิ่งจริงนะครับ ว่าจะมีการยึดเกาะได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่ก็คือสเปคของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ กับ SauconyEndorphin Elite นะครับ คราวนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยเทคโนโลยี Super Foam PWRRUN เอช จี ที่ผสมความนุ่มแน่นเข้าด้วยกัน ให้การตอบสนองและรองรับแรงกระแทกได้ดี เทคโนโลยีต่อมาก็คือแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์รูปตัว S ที่ให้ความดีดเด้งดุดัน และบริเวณปลายเท้าถูกออกแบบให้เป็นซี่ๆ เพื่อให้ความอิสระในการลงเท้าได้ดีขึ้น ต่อด้วย AGRESSIVE SPEEDROLL ปลายเท้าทรงโค้งที่ช่วยให้การกลิ้งไหลเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น และสุดท้ายแผ่น insole ที่ใช้โฟม PWRRUN พี บี ที่ช่วยรองรับแรงกระแทกให้ฝ่าเท้าได้ดียิ่งขึ้น เรื่องของเทคโนโลยีจบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาต่อด้วยในเรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับ ซึ่งรองเท้าวิ่งคู่นี้ผมประทับใจในเรื่องของการที่เขาเลือกใช้วัสดุที่มีความหลากหลายนะครับ แล้วก็เลือกใช้วัสดุที่มีความพรีเมียมด้วยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ จากที่ว่ามันมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่เลือกใช้สีสะท้อนแสงอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีความแบบเลื่อมมุกนะครับ ก็คือมันมีความแวววาวนะครับ มันก็เลยทำให้รองเท้าวิ่งคู่นี้มันมีมิติเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงการที่เขาเจาะช่องระบายอากาศนะครับ แบบว่าโอ้โหแบบเจาะแบบมีจังหวะจะโคนนะครับ มีลูกเล่นต่างๆนะครับ มีการใช้แบบเป็นแถบริบบิ้นนะครับ นี่ตลอดแนวแบบนี้ ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ รวมถึงงานประกอบนะครับ งานกาว งานเย็บต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ดังนั้นถ้าจะให้คะแนนรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ สิบ คะแนนก็เอาไปเลยครับ เต็ม สิบ นะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีลูกเล่น มีจังหวะจะโคน มีความลงตัวแบบทุกอย่างมันดูแบบสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ดังนั้นก็เอาไปเลยเต็ม สิบ ไม่ต้องหักเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาที่จะลองสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้แล้วนะครับ ว่าความรู้สึกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมไปลองสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ เป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งนะครับที่ให้ความรู้สึกของรองเท้าวิ่งสาย racing อย่างแท้จริงเลยนะครับ มีความกระชับ มีน้ำหนักที่เบา มีความคล่องตัว แล้วก็มีความมั่นคงที่ดีด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาขยายความเกี่ยวกับความรู้สึกแรกที่ได้ลองสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการสวมใส่กันก่อนเลยนะครับ SauconyEndorphin Elite เป็นรองเท้าที่เน้นความกระชับ ดังนั้นแนะนำให้คลายเชือกออกมาให้มากที่สุด แล้วค่อยสอดเท้าเข้าไป ผิวสัมผัสภายในเก็บรายละเอียดได้ดี มีความเรียบเนียน ไม่ระคายผิวหนังเท้า มาพูดถึงเรื่องของไซส์กันบ้างนะครับ ซึ่งผมสามารถสวมใส่รองเท้าวิ่งจากค่าย Saucony เนี่ยได้ถึง สอง ไซส์ด้วยกันนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ ผมสามารถสวมใส่ตรงไซส์กับรองเท้าวิ่งหน้ากว้าง สอง อี ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะใส่แบบสบายๆสักนิดนึงนะครับ ก็สามารถเพิ่มอีกครึ่งเบอร์ได้นะครับ แต่สำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ซึ่งเขาจะเน้นในเรื่องของ performance นะ ก็จะเน้นในเรื่องของการทำความเร็ว ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเน้นในเรื่องของความกระชับนะครับ ดังนั้นผมก็จะสวมใส่ตรงไซส์ สอง อี เลยนะครับ หรือว่าเทียบเท่ากับ เอ่อ Endorphin Pro Plus นะครับ ซึ่งถ้าใครมีเนี่ยก็สามารถใส่ตรงไซส์กับ Endorphin Pro Plus ได้เลยนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่มีหน้าเท้าบานเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในส่วนตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความเรียวแคบนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเคลือบด้วย ที พี ยู ซึ่งจะค่อนข้างแข็งนะครับ ผมลองกดดูแล้วค่อนข้างแข็ง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีหน้าเท้าบานเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มไซส์อีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ระบบการสวมใส่ของรองเท้าวิ่งจากค่าย Saucony เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการกระชับในส่วนของหลังเท้าตรงนี้นะครับ ดังนั้นอาการหลุดส้นอาการส้นลอยต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มไซส์ของรองเท้าวิ่งนะครับ และในส่วนของ Super Foam PWRRUN เอช จี ให้ความรู้สึกนุ่มแน่นไม่ยวบ และให้ความมั่นคงได้ดีอีกด้วย มาต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพการตอบสนองด้วยการกระโดดและการดริล จะสัมผัสถึงการตอบสนองเด้งส่งได้ชัดเจน โดยเฉพาะบริเวณ Ball of Foot ที่จะให้ความเด้งส่งที่ดุดันตามแรงกระแทกที่เราได้ส่งไป และด้วยความหนาของ Super Foam PWRRUN เอช จี ยังสามารถช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นอีกด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของการแกะกล่องรองเท้าวิ่งคู่นี้ครับกับ SauconyEndorphin Elite ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เปิดตัวด้วยราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆสามารถ pre-order ได้ทาง saucony dot left dot co dot th แต่ผมต้องขอบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้นำเข้ามาวางจำหน่ายในจำนวนที่จำกัดนะครับ ดังนั้นผมต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับเพื่อนๆที่สามารถได้สิทธิ์ในการเลือกซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ด้วยนะครับ และขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ จะมีการให้เพื่อนๆได้สามารถทดลองสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ และร่วมวิ่งไปกับพี่โทโทมาฮอคที่ลานสยาม Discovery Plaza เวลา ห้าโมงเย็น ซึ่งผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมในครั้งนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณทาง SauconyThailand อีกครั้งที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้แกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไปง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใคร และในสัปดาห์หน้าผมจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ